เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้กองหนึ่งสวนเบญ ปอน สวนเบญตบลงมา
ห้าหก
ห้าต่อหก หนึ่งคาราโอเกะตบไป ตบอย่างงามเลย
เจ็ด หกห้า
หกห้า ปอนตบลงไปไม่ใส่รองเท้านะครับพม่าพม่าตัวปลอม ไม่ใส่รองเท้า เต้นเท้าเปล่านะครับต่อให้นะครับ ปอนต่อให้ไม่ใส่รองเท้า
ห้าหก
ห้าต่อหก เสิร์ฟมา หนึ่งตั้งไว้ผู้กองตั้งไปหนึ่งตบปะปัดลงไป ผู้กองตั้งไว้ โอ้ยลูกนี้ฝังเลยครับ หกหกแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับ หนึ่งตั้งไปผู้กองตั้งไปหนึ่งเป็นไง ให้ข้าม เจ็ด ต่อหกเลยครับฝั่งปอนสวนเบญขึ้นนำแล้วครับ
เจ็ดหก
เจ็ดต่อหก หนึ่งตั้งไปผู้กองตั้งไป หนึ่งเหยียบไปปาข้ามมาผู้กองตั้งไป หยอดไปครับ
พวกนั้นเพียจอนนี่นี่เหรอ ความหนักแน่นมี
หนึ่งคาราโอเกะเริ่มร้อนแล้วครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ด ผู้กองเสิร์ฟไป ปอนตั้งมา พม่าตัวปลอมตด ลงไป ถ่ายวิดีโอเว้ยถ่ายสด เออ ถ้าถ่ายสดแล้วมันมันประชัด มันเป็นมั่วๆ
เจ็ดหก
ออกนะครับ
หกเจ็ด
ผู้กองเสิร์ฟไปหกต่อเจ็ด ปอนตั้งมา ปอน กวาดลงไป
เจ็ด หก
เจ็ดต่อหกนะครับ หนึ่งตั้งไว้ผู้กองตั้งไป โอ้เหยียบลงไป ขวดกระจายเลยครับ ขวดน้ำกระจายเลยครับลูกนี้
หก เจ็ด
หนึ่งเสิร์ฟครับหกต่อเจ็ดเสิร์ฟไว้เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ โอ
ยกอ้อกนัดเดียว
ได้แต้มนะครับ เจ็ด ต่อเจ็ดนะครับ ปอนไม่ใส่รองเท้านะครับ
เจ็ด
เลียนแบบพม่านะครับ
เจ็ด
เขียวลงไปครับอืม
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดต่อเจ็ดครับ หนึ่งตบไม่ข้ามครับ แปดต่อเจ็ดครับ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด ผู้กองตั้งมาไงหนึ่งมาไงตบลงไป เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปด เหยียบลงไปปอน รองเท้าไม่ใส่นะครับ พม่าตัวปลอม
แปด เจ็ด
แปดต่อเจ็ดเสิร์ฟมา โอ้โหลูกนี้หนึ่งตบ ฝังแรงมากเลยครับ ผู้กองจะเป็นคนเสิร์ฟนะครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดผู้กองเสิร์ฟไป เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ เจาะ ออกครับคิดว่าแต่ก็ออกครับ ได้แต้มครับแปดต่อแปดแล้วครับ สูสีอยู่ครับ
แปดแปด
ผู้กองเสิร์ฟไป เสิร์ฟดีครับอืมเสิร์ฟดีครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดเลยครับ หนึ่งคาราโอเกะตบลงไปงามนะครับ แต้มขยับเป็นเก้าต่อแปดแล้วครับ
เตะเลยก็ควงควงไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดผู้กองเสิร์ฟดีมากครับอืมบอลตั้งไว้ โอ้โห ไม่ใส่รองเท้าตบแรงขนาดนี้นะครับพรุ่งนี้เท้าเขียวแน่นอนนะครับ
พิงเตะทรง
มีแตกครับลอง
เตะทรงคือวันว่าได้เมื่อยหรอก
อืม
ช่วงเขาสักเตะ ม้วนครบรอบไปซื้อ
แปด เก้า
แปดเก้า ผู้กองตั้งไว้
จ้องขึ้นควงให้
หนึ่งเป็นไงครับ โอ้โหลูกนี้สวยงามเลยครับ
มันลงก็คือว่าว่าเราเป็นเมื่อย
เก้าแปด
เก้าต่อแปดท่านผู้ชมกลับบ้านกันหมดแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากทิกเน็ตครับ
แย่แล้วแย่แล้วมอมอไป เวลา
ก็เสีย นักขานอกใจเย็น แปดเก้า
แปดต่อเก้าอยู่แล้วครับหนึ่งตั้งไว้
เออพิงพิงกับควงคือมันว่าได้หัด
ผู้กองตั้งมาหนึ่ง หยอดไป
ส่ง คุณของจึงเงา ปึ๊บ
โอ้ แต้มขยับเป็นเก้าต่อเก้าแล้วครับ สูสีนะครับคนนี้ ใครพลาดก็คือจบนะครับ
เก้าเก้า
เก้าต่อเก้าครับเสิร์ฟมา
พิงพิง
ผู้กองตั้งไปหนึ่งเหยียบลงไป
โยกกลางขาดเลยว่ะตัวที นั่งยกเส้นหัวเป็นไงวะ
เก้าต่อเก้าอยู่ครับผู้กองจะเป็นคนเสิร์ฟครับ
ต้องเติมแต่อยู่วะ
เก้า เก้า
เสิร์ฟไป ไม่ข้ามครับเสิร์ฟไม่ข้าม พรุ่งนี้เอายาไปนวดเท้าให้
เก้า
ปอนสวนเบญหน่อยนะครับ น่าจะบวม
พิงเตะหนึ่งพิงเตะพิงเตะ
สุดแล้วผู้กอง เออหยอดไป
พิงอย่างเดียวพิงว่าต้องไปหยอกหรอก เอาไหมดีแล้วดีแล้ว
เก้าเก้า
เก้าต่อเก้าหนึ่งเสิร์ฟไป ปอนตั้งไว้ ปอน
จ้าส่งไป จึ้ง โอ้ยบ่ได้เขาเห็น
ออกนะครับ
ก็ออกนิดเดียว
แต้มนำขึ้นเป็นสิบต่อเก้าแล้วครับ <laughs>
พิงเตะเนี่ย
สิบ สิบ
สิบ
เก้า
ต่อเก้าหนึ่งเสือไป
เอาพิง
ปอนเหยียบลงไป
เอฟซีคุณละเหมาเอฟซีคุณละเหมาแก้ว
นะครับ
ไล่ตัวตู้ยางเลย ไอโย
เก้า สิบ
ไอโย
เก้าต่อสิบ
พิงนิดหนึ่งพิงไว้
ผู้กองตั้งไปหนึ่งเป็นไงหนึ่งตบลงไปอย่างแรงเลยครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้
เนี่ยไอ้ที่เราไปปราบจอนนี่
ดูว่าจะขึ้นแท่นได้หรือเปล่าครับผู้กองเป็นคนเสิร์ฟครับ
สิบ เก้า
สิบเก้า เสิร์ฟไป โอ้โหลูกนี้ปอนตบแรงมากครับรองเท้าไม่ใส่พวกนี้ไปเอายาไปนวดได้เลยครับ
เอาไหมหนึ่ง เอาไหมระวังหยอดระวังหยอด
เก้า สิบ
เก้าสิบเสิร์ฟมาครับ
ต่อไปพิงพิง
ผู้กองตั้งไปหนึ่งเป็นไงโอ้โห ลูกนี้หนึ่งคาราโอเกะของเราตบฟาดลงไปอย่างแรงเลยครับ จะเหลืออะไรนะครับตะกร้อแตกเลยครับ <laughs> อย่างมันเลยครับ ผู้ผู้ชมก็ทยอยกลับบ้านกันดูให้ดูท่านผู้ชมคงเหลืออยู่หลอมแหลมเลยครับ ปอนจับได้ครับ
เฮ้ย
หล้นมาครับ
โอ้ยบัง
แล้วไงครับ
เอามันถ่าย
ขึ้นแท่นแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ
ถ่ายพี่อยู่ปื้มเลยมันก็เต๊กอยู่
แมตช์พอยต์ลูกแรกครับ หรือว่าจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ ผู้กองจะเสิร์ฟครับ match point ครับ
เอ็ดเก้า
สิบเอ็ดเก้าเสิร์ฟไปครับหยอดไปปอน
เฮ้ย มาแล้วแก้แล้ว เฮ้ยไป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  ลดแล้วลดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เกมนะครับ สิบสองต่อ เก้าครับ